คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ เวลามีความรักแล้วเนี่ยเขาจะน่ารักขึ้น นะประมาณ100 เท่าเป็นอย่างน้อยเพราะว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ย เกิดมาเพื่อรัก และรู้จักที่จะรัก ตอบสนองต่อความรัก และต้องการความรัก การดูแลทนุถนอมเนี่ย มากที่สุดเลยในบรรดา7วันเกิด อาจารย์บอก ทำไมมากที่สุดนะทุกคนก็ต้องการเนี่ยใช่ทุกคนต้องการความรักแต่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย เขาต้องการความรัก เขาตอบสนองต่อความรัก เขาตั้งใจรักษาความรัก นะแล้วก็จะทนุถนอมความรัก ไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะทั้งชีวิตของเขาเนี่ย เกิดมาเพื่อการนี้ อ่ะทำไมให้เป็นอย่างนั้นมา ดูคุณสมบัติมันเกิดวันจันทร์นะ เขาเนี่ยมี ความเป็น คนรักสูง ใครเป็นคนรักคนเกิดวันจันทร์นะโอ้โหดูแลทนุถนอมนะ เขาเรียกว่า ริ้นไม่ให้ไต่ยุงไม่ให้ตอมน้องเนี้ย แล้วก็ แทบจะอุ้มไปเลยนะ <laughs> มีคนรักไม่ว่าจะเป็นชายปฏิบัติกับหญิงหรือถ้าหญิงปฏิบัติกับชายนะหรือว่าเพศใดใดก็แล้วแต่เขาก็จะ take care ดูแลอย่างดีแต่ เวลาที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ไปเป็นแฟนอะนะ กับแต่ละวันเกิดเนี่ย มันก็จะมีข้อที่ควรจะทราบ ควรจะ บริหารกันอยู่เหมือนกันนะ เราลองไล่กันทีละวันเลยนะวันนี้ ใครที่เกิดวันจันทร์หรือใครมีเพื่อนพี่น้องคนที่รักเกิดวันจันทร์เนี่ย แชร์ไปเขาฟังนะหนึ่ง ถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ย เป็นแฟนกับคนเกิดวันจันทร์ด้วยกัน อันนี้นะ หวานแหวว น่ารักกันหนุงกันหนิงเคยเห็นใครที่ชอบ ใส่เสื้อคู่ไหมใส่เสื้อคู่กัน ไปถ่ายรูปเป็นรูปหัวใจ ทำอะไร เหมือนกับมีกิจกรรมร่วมกันน่ะ ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ แล้วก็ พูดจาหวานๆด้วยกัน ความรักของคนเกิดวันจันทร์กับคนเกิดวันจันทร์ด้วยกันเนี่ย มันกระหนุงกระหนิงแต่ใน ด้านลบก็มีนะที่ต้องระมัดระวังก็คือ คิด กังวล จุกจิก น้อยอกน้อยใจ แล้วก็ขี้งอนขี้หึงมากที่สุดในบรรดาทุกคู่เลยนะ ในบรรดาทุกคู่เลยนะดังนั้นเนี่ย ลดราวาศอกเรื่องความหึงหวงลง ลดราวาศอกเรื่องการ จับรายละเอียดทุกเม็ดแล้วชีวิตจะมีความสุขขึ้น เพราะว่ามีจุดแข็งที่รักกันดี เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไปปรับปรุงไปแก้ไขแค่ การที่ ลง ความรู้สึก งอนง้อ แล้วก็พยายามไปค้นหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนแบบ มันกลายเป็น เรื่องราวที่ใหญ่โตขึ้นมาดังนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงเนาะเรื่องของ สิ่งที่มันจะจุกจิกจะทำให้ความรักแข็งแรงขึ้น ทีนี้ถ้าคนเกิดวันจันทร์ไปเป็นแฟนคนเกิดวันอังคาร คู่นี้เนี่ยนะ เป็นความรักในอุดมคติข้อหนึ่งก็คือ เหมือนในหนังอะที่เราเคยดูอะ มีความโลดโผนจนทะยาน แล้วก็ คู่นี้นะบางทีเจอกันก่อนแล้วจะหมั่นไส้ <laughs> เข้าข่ายที่ว่าเหมือนกับ ไม่ชอบหน้ากันมาก่อนอะ แต่พอรักกันแล้วเนี่ยรักนะสนิทชิดเชื้อประหนึ่งว่าคบกันมาเป็น10ปีทั้งๆที่เพิ่งคบกันเพราะว่ามันมีเคมีบางอย่างที่ลงตัวระหว่างคนที่เกิดวันจันทร์กับคนเกิดวันอังคารที่ทำให้ความรักเนี่ย มัน มีความตื่นเต้นโลดโผน เร้าใจในขณะเดียวกันมันก็มีความโรแมนติกหวานแหววนะ ในส่วนผสมที่มัน ลงตัวมากๆคู่นี้นะ สังเกตดูนะใครเกิดจันทร์กับอังคารเป็นแฟนกันนะ บางทีมันดูเหมือนไม่น่าจะเข้ากันได้อะ ไม่น่าจะเป็นแฟนกันได้แต่ก็เป็นแฟนกันลงตัว ดังนั้น ที่ต้องลดราว ลงก็คือคนเกิดวันจันทร์ก็พยายามอย่า ติดกังวลหรือว่าไป ปรารถนาดีกับเขามากเกินไปทำนองนี้ เพราะว่าคนเกิดวันอังคารบางทีเขาเป็นคนแบบง่ายๆลุยๆใช่ไหม ถ้าจะขัดใจกันนะขัดใจเพราะอังคารเขาจะเอาแบบ ลุยๆง่ายๆแต่วันจันทร์เขาต้องการพิถีพิถันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้อบกพร่องเล็กน้อย แก้กันไป วันจันทร์ ถ้าเป็นแฟนของคนเกิดวันพุธ อันนี้นี่ ถือว่าเป็นคู่ที่ เจรจาพาทีกันดีแล้วก็ ถ้าเป็นความหมายของ ดวงดาวเนาะ ก็เหมือนกับเป็นคู่แห่งการมีวาจาที่อ่อนหวานอ่อนโยนต่อกัน จะพูดจากันสองคน หรือจะร่วมมือร่วมใจกันนะทำธุรกิจการงานใดๆเนี่ยมันก็ค้าขายมันก็ทำธุรกิจนะได้เงินได้ทองดีเหลือเกิน นะคู่นี้นี่ เป็นคู่ที่แนะนำเลยว่า ถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะจันทร์กับพุธนะ จะทำเป็นธุรกิจ ด้วยกันก็ดีเอาคู่บางคู่คนบางคนเนี่ยไม่เหมาะกับทำงานทำธุรกิจด้วยกันเพราะว่าจะเหมือนขัดแย้งกันแต่ว่าถ้าใครจันทร์ฝ่ายหนึ่งแล้วพุธฝ่ายหนึ่งเนี่ย มาเป็นคู่เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองดี ระวังแค่ วันจันทร์ก็อาจจะ จุกจิกในเรื่องที่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญมาก ส่วนวันพุธเนี่ยก็ อารมณ์ร้อนได้ง่ายแล้วก็หลายต่อหลายครั้งก็ เผลอพลั้งพูดสิ่งที่ทำร้ายจิตใจ น้อยๆของคนเกิดวันจันทร์ไปทำนองเนี้ย <laughs> คนเกิดวันพุธก็ ระวังตนนิดคนเกิดวันจันทร์ก็ระวังตนหน่อย อ้าวต่อมา ถ้าวันจันทร์เป็นแฟนคนพฤหัสบดีอะ คู่นี้นะเป็นคู่ที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย พ่อเงาไม่งอนนี่เป็นคำโบราณแต่ว่าความหมายจริงๆก็คือว่า ผลัดกันโกรธผลัดกันงอนอยู่สักครึ่งหนึ่งของชีวิตคู่นะ อีกครึ่งหนึ่งถึงจะไปทำอย่างอื่นได้ <laughs> ก็ค่อนข้างเหนื่อยใจเสียเวลาคือไม่ถึงกับขัดแย้งกันอย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าไม่รู้ข้อนี้หรือไม่ได้ปรับไม่ได้แก้ข้อนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นคนเกิดวันจันทร์กับพฤหัสบดีเนี่ย นะ ใช้เวลาของชีวิตครึ่งหนึ่งไปกับการงอนกันแล้วอีกครึ่งหนึ่งถึงจะมาดีกันแล้วก็ข้ามการงอนกันไปเลยวิธีการง่ายๆก็ ให้รู้ว่า จันทร์นะ เขา ชอบให้คนเนี่ยมาเอาใจ คอยดูแลประคบประหงม take care เขาเหมือนที่เขา take care คนอื่นนั่นแหละ ส่วนพฤหัสเนี่ย เขาชอบทำอะไรตามหลักการที่วางไว้เป๊ะๆจะได้ไม่ขัดใจกันไง <laughs> ความหมายก็คือพฤหัสเนี่ย โรแมนติกกับจันทร์เขานิด ส่วนวันจันทร์เนี่ย ก็ทำอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามเกณฑ์ที่พฤหัสเขา ตกลงกับเราเอาไว้อะ แบบนี้ก็จะราบรื่นขึ้น ใช่ไหม ส่วนวันจันทร์ ถ้าเป็นแฟนกับคนเกิดวันศุกร์ คู่นี้เป็นคู่ที่ ยิ่งอยู่กันนานยิ่งร่ำรวยเงินทองยิ่ง งอกเงยเพิ่มพูนนะ เพราะเป็นคู่ที่เก็บหอมรอมริบกันดีทำธุรกิจการงานอะไรก็ดี คู่นี้ถ้าแนะนำนะ ค้าขายด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันหนึ่งละ หรือถ้าหากว่า จะต้องมี คนที่เก็บเงินเนี่ย ให้คนเกิดวันศุกร์เป็นคนหาเงิน คนเกิดวันจันทร์เป็นคนเก็บเงิน จะได้เงิน ที่สร้างอนาคตได้มากกว่านะลองสลับ ถ้าใครที่ เอ๊ะไม่ได้ทำแบบนี้ลองสลับดูนะ เดี๋ยวจะรู้ เรื่องความรักความสัมพันธ์ดีเพราะว่า เป็นดาวศุภเคราะห์หมายถึงว่า เป็นคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีอารมณ์ที่เยือกเย็นทั้งคู่ นะวันศุกร์อาจจะใช้อารมณ์มากหน่อยวันจันทร์อาจจะใช้ความ วิตกกังวลมากหน่อยก็ปรับเข้าหากัน ศุกร์ก็ลดอารมณ์ลงวันจันทร์ก็ อย่าไป วอกแวกมาก พอจูนเข้าหากันนะก็จะสบายสบาย ส่วนที่หนักใจก็คือ วันจันทร์ที่เป็นแฟนของคนเกิดวันเสาร์นี่แหละ จะขัดอกขัดใจนะ จะมีดราม่ากันตลอดเลย พอๆกับวันจันทร์ที่เป็นแฟนของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย นะ ขัดอกขัดใจแล้วก็รู้สึกว่า ไม่พอใจตลอดเวลาใครอยากแก้ไขปรึกษาได้ส่งชื่อสกุลนะทำยันคู่รักมหาเศรษฐี แก้เรื่องความสัมพันธ์ แก้เรื่องของการเงินครบจบในหนึ่งเดียว ใครอยากปรึกษาในเชิงเจาะลึกเนี่ย เมื่อทำยันมหาเศรษฐีคู่รักอาจารย์จะให้คำแนะนำเป็นการส่วนตัว ก็ขอให้